เคยคิดกันไหมครับว่าบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง Google หรือว่า Intel เนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรกันนะ ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ออกมาได้ตลอดเวลาเลย คำตอบส่วนหนึ่งเนี่ยมันซ่อนอยู่ในอักษรแค่ 3 ตัวนี้เองครับ OKR วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเครื่องมือตั้งเป้าหมายที่ทรงพลังนี้มันคืออะไร แล้วเราจะเอามาปรับใช้กับตัวเองได้ยังไงบ้างครับ
OKR หรือชื่อเต็มๆ ก็คือ Objectives and Key Results นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเบื้องหลังความสำเร็จของยักษ์ใหญ่ในวงการเทคโนโลยีเลย คือมันเป็นกรอบความคิดที่เขาเริ่มกันที่ Intel แล้วก็ถูกเอามาใช้จนเรียกว่าสมบูรณ์แบบที่ Google เลยครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่พิสูจน์มาแล้วว่า สามารถเปลี่ยนเป้าหมายที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่เกินจริง ให้กลายเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ขึ้นมาจริง ๆ
แล้วเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยนะครับก็มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากๆ 2 แห่งเลยครับ แห่งแรกก็คือบทความที่ครอบคลุมมากๆจาก Disrupt Technology Venture และอีกส่วนก็มาจากข้อมูลเชิงลึกทางวิชาการของศาสตราจารย์ดรนภดลร่มโพธิ์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เอาละครับเพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะ เราจะไปดูกันตั้งแต่ OKR มันคืออะไรกันแน่ แล้วหลักการตั้ง OKR ที่ดีเนี่ยมันต้องทำยังไง ไปจนถึงตัวอย่างการใช้งานจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยว่ามันต่างจาก KPI ที่หลายคนคุ้นเคยยังไง แล้วปิดท้ายด้วยบทสรุปพลังที่แท้จริงของมันครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า OKR เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรามาถอดรหัสแล้วก็ทำความเข้าใจแนวคิดหลักของมันกันครับ
OKR ก็ย่อมาจาก Objectives and Key Result ครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันคือระบบบริหารจัดการที่เน้นการตั้งเป้าหมาย แล้วก็ติดตามผลลัพธ์ โดยที่หัวใจสำคัญของมันเลยก็คือ การสร้างแรงจูงใจจากข้างใน ไม่ใช่การสั่งจากข้างบนลงมาอย่างเดียว
ลองดูภาพนี้สิครับ โอ้โห มันอธิบายองค์ประกอบของ OKR ได้สมบูรณ์แบบมากเลย ตัว O หรือ Objective เนี่ย เปรียบไปก็เหมือนยอดเขาที่เราอยากจะปีนไปให้ถึงในภาพขวานั่นแหละครับ มันคืออะไรที่เราอยากไปให้ถึง เป็นเป้าหมายที่สร้างแรงบันดาลใจ ส่วน Key Result หรือ KRs ก็เหมือนป้ายบอกทางในภาพซ้ายเลยครับ มันคืออย่างไรที่จะคอยบอกเราว่าเราเดินทางไปถึงไหนแล้ว ซึ่งต้องวัดผลได้ชัดเจน เป็นตัวเลขเท่านั้นครับ
แล้วไอเดียนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ จริง ๆ แล้วมันมีที่มาที่ไปยาวนานเลย เริ่มจากแนวคิด MBO ของ Peter Drucker ตั้งแต่ปี 1954 นู่นเลยครับ ก่อนที่ Andy Grove จะเอามาปรับใช้เป็น OKR ที่ Intel แล้วต่อมา John Doerr ก็ได้นำระบบนี้ไปสู่บริษัทที่ตอนนั้นยังเล็ก ๆ อยู่เลยนะ ชื่อว่า Google แล้วผลก็อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้แหละครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญมากเลยก็คือ แล้วเราจะเขียน OKR ที่ดีๆ มีประสิทธิภาพเนี่ย เขียนยังไง
หัวใจของ OKR เลยนะครับ คือคำนี้เลย ฝันให้ใหญ่ครับ มันคือการตั้งเป้าหมายที่แบบท้าทายสุดๆ ไปเลย เป้าหมายที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น อยากจะลุกขึ้นมาทำให้สำเร็จให้ได้ ไม่ใช่เป้าหมายง่าย ๆ ที่รู้อยู่แล้วว่าทำได้ เพราะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นี่แหละครับ ที่จะดึงศักยภาพที่เราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าเรามีออกมา
สำหรับการเขียน Objective ที่ดีเนี่ยมันมีหลักง่ายๆอยู่ 4 ข้อครับ ข้อแรกเลยนะ ต้องสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ท้าทายพอที่จะทำให้เราตื่นเต้น 2 คือต้องเป็นเชิงคุณภาพเพื่อบอกผลลัพธ์ไม่ใช่ตัวเลข ซึ่งต้องสอดคล้องกับภาพใหญ่ขององค์กรในข้อที่ 3 และสุดท้ายเพื่อไม่ให้เราวอกแวก ควรจะมีแค่ 3-5 ข้อต่อรอบเท่านั้นพอครับ
พอมาถึงส่วนของ Key Results นะครับ หลักการก็จะสอดคล้องกันเลย 1 คือต้องวัดผลได้ชัดเจนเป็นตัวเลข 2 คือต้องเฉพาะเจาะจง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าความสำเร็จเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ข้อ 3 คือต้องตรวจสอบได้ง่าย และแน่นอนครับ เหมือนกับ Objective เลย คือควรมีแค่ 3-5 ข้อต่อ 1 Objective เท่านั้น เพื่อให้เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ทีนี้ลองมาดูตัวเลขนี้กันครับ 0.6 ถึง 0.7 เห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ เหมือนได้คะแนนสอบตกเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าในโลกของ OKR เนี่ยนะ
ตัวเลขนี่แหละครับคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ใช่แล้วครับฟังไม่ผิด มันคือความสำเร็จ เพราะนี่คือผลลัพธ์ของปรัชญาฝันให้ใหญ่ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ OKR เนี่ยสนับสนุนให้เราตั้งเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า moonshot ครับ ดังนั้นการทำได้แค่ 60-70%ของเป้าหมายที่มันยากมากๆเนี่ยจึงถือเป็นความก้าวหน้าที่ยอดเยี่ยมแล้วครับ ไม่ใช่ความล้มเหลวเลยแม้แต่น้อย
ทีนี้ทฤษฎีมาเยอะแล้วเรามาดูตัวอย่างจริง ๆ กันบ้างดีกว่า ว่าเวลาเขาเอาไปใช้กันในองค์กรเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันเชื่อมโยงคนทั้งองค์กรให้เป็นในทางเดียวกันได้ยังไง
สมมุตินะครับว่านี่คือ OKR ประจำปีของบริษัท ลองนึกภาพตามนะครับ Objective ใหญ่ของบริษัทคือ การสร้างแพลตฟอร์มการเงินอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยมี Key Result ที่วัดผลได้ชัดเจน 3 ข้อคือ 1. มีผู้ใช้งานเกิน 1 ล้านคน 2. รายได้ของแพลตฟอร์มโตขึ้น 40%และ 3. ออกฟีเจอร์ใหม่ทุกไตรมาส และนี่แหละครับ คือความสุดยอดของมัน ทีมการตลาดเนี่ยเขาก็จะหยิบเอา Key Result ข้อแรกของบริษัทจำได้ไหมครับ เรื่องผู้ใช้งาน 1 ล้านคนอ่ะ เอามาตั้งเป็น Objective ของทีมตัวเองเลย จากนั้นก็แตกออกมาเป็น Key Result ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับทีมเขามากขึ้น เช่น หาผู้ใช้ใหม่ให้ได้ไตรมาสละ 250,000 คน และเพิ่มอัตราการกลับมาใช้ซ้ำอีก 50%นี่คือหัวใจของ OKR เลยครับ ที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันว่างานของตัวเองเนี่ยมันไปเชื่อมกับเป้าหมายใหญ่ของบริษัทได้ยังไง
มาถึงคำถามที่ผมว่าหลายคนต้องสงสัยแน่ๆ และไอ้ OKR เนี่ยมันต่างจาก KPI ที่เราใช้กันอยู่ยังไงล่ะ คำถามนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะถ้าเราเข้าใจผิดนิดเดียวเนี่ยอาจจะเอาไปใช้แล้วพังเลยก็ได้
ในตารางนี้สรุปไว้ชัดเจนมากครับ ลองดูที่วัตถุประสงค์ก่อนเลย KPI เนี่ยเขาจะใช้วัดผลงานประจำที่เราทำกันอยู่ แต่ OKR มีไว้สำหรับตั้งเป้าหมายเพื่อการเติบโตแบบก้าวกระโดด ที่มาก็ต่างกันครับ KPI ส่วนใหญ่มักจะมาจากบนลงล่าง แต่ OKR จะมีการคุยกันทั้งบนลงล่างและล่างขึ้นบน แต่จุดที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลยนะครับ คือเรื่องเป้าหมาย KPI เนี่ยเราคาดหวังว่าต้องทำได้ 100%ใช่ไหมครับ แต่ OKR แบบ Moonshot เนี่ยทำได้แค่ 70%ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ซึ่งนี่แหละครับที่มันส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการทำงานร่วมกันได้ดีกว่า
และมีจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ย้ำเลยนะครับว่าสำคัญจริง ๆ คือห้ามเด็ดขาด ห้ามเอา OKR ไปผูกกับเรื่องเงินเดือน โบนัส หรือผลตอบแทนใด ๆ ทั้งสิ้นครับ เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะทันทีที่เราทำแบบนั้น จะไม่มีใครกล้าฝันใหญ่อีกต่อไป ทุกคนจะหันไปตั้งเป้าหมายที่ทำได้ง่าย ๆ ชัวร์ๆแทน ซึ่งมันจะทำลายหัวใจของ OKR ที่ต้องการให้เราฝันใหญ่ไปจนหมดเลยครับ
โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปกันว่าไอ้พลังที่แท้จริงของ OKR ที่ทำให้บริษัทระดับโลกเขาใช้กันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
เขาบอกว่าพลังพิเศษของ OKR เนี่ยมีอยู่ 4 อย่างครับ 1 คือโฟกัส มันช่วยให้เรามุ่งมั่นกับสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ 2 คือ Align ที่เชื่อมโยงทุกคนให้เป็นทีมเวิร์กเหมือนพายเรือไปในทิศทางเดียวกัน 3 คือ Track ที่สร้างความรับผิดชอบ แล้วก็ทำให้เราเห็นความคืบหน้าได้ชัดเจน และ 4 ข้อที่ผมชอบที่สุดเลยคือ Stretch ที่ผลักดันให้เรากล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ครับ
พอฟังมาทั้งหมดนี้แล้วอยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเรื่องส่วนตัวก็ได้ เป้าหมายที่มันทะเยอทะยานมาก ๆ เป้าหมายแบบ moonshot ที่ทำให้เราหัวใจเต้นแรง เป้าหมายนั้นของเราคืออะไรครับ
ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ